ครับสวัสดีครับ ผมนะครับชื่อคุณครูประกิตนะครับเต็งพักแว่นหรือว่าคุณครูบอยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับต่อจากครั้งที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับครูบอยมีอะไรจะให้ดูนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับลองมาทายดูสินะครับว่า นักเรียนนะครับมองเห็นนะครับใบหน้านะครับทั้งหมดกี่หน้านะครับถ้านักเรียนรู้คำตอบแล้วนะครับนักเรียนก็คิดเก็บไว้ในใจนะครับผมอ่านะครับแล้วมีเวลาให้นักเรียนนะครับลองดูนะครับว่านักเรียนเห็นใบหน้าทั้งหมดนะครับกี่ใบหน้านะครับในรูปของต้นไม้ต้นนี้นะครับผม นะครับให้นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ ต่อไปนะครับ ครับสำหรับการเรียนนะครับในการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับอ่าแล้วมันจะมีนะครับช่วงวัยของชีวิตมนุษย์นะครับซึ่งมันมีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการสิ้นสุดนะครับ การเริ่มต้นก็เกิดจากการที่มนุษย์นั้นเริ่มเกิดมานะครับก็เรียกว่าวัยทารกนั่นเองช่วงวัยทารกนะครับก็จะมี ช่วงวัยตั้งแต่อายุแรกเกิดนะครับจนถึง หนึ่งปีนะครับจนถึงหนึ่งปีเรียกว่าวัยทารกนะครับพอวัยทารกเสร็จแล้วก็มาเป็นวัยก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียนนะครับก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียน ก็เรียกว่าวัยก่อนเรียนนั่นเองนะครับคือช่วงอายุตั้งแต่หนึ่งถึงหกปีนะครับช่วงนี้ก่อนวัยเรียนนะครับเรามาดูช่วงวัยเรียนนะครับช่วงวัยเรียนก็คือช่วงอายุหกถึงสิบสองปี นะครับอ่าช่วงวัยเรียนพอเราเรียนจบแล้วสิบสองปีเราจบป หก แล้วนะครับต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว นะครับเราเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วช่วงวัยรุ่นมีอายุเท่าไหร่ นะครับมีอายุตั้งแต่สิบสองถึงยี่สิบปีนะครับผมอ่าเมื่อเราเป็นวัยรุ่นมีเสียง มีเสียงใหญ่ขึ้นหน้าอกขยายใหญ่ขึ้นแขนขายาวขึ้นมีหนวดเคราขึ้นนะครับเราก็จะมาเริ่มเป็นวัยของวัยผู้ใหญ่นะครับวัยผู้ใหญ่นะครับจะเริ่ม ตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนั่นเอง นะครับ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ ห่างกันประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ นะ พอห่างไปแล้วเป็นวัยผู้ใหญ่แล้ววัยต่อไปนะครับวัยต่อไป ก็เรียกว่าวัยชรานั่นเองนะครับวัยชรา นะครับก็คือสิ้นสุดแล้วนะครับวัยชรา วัยชราแล้วก็จะเข้าสู่วัยทองนะครับก็คือช่วงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู นะครับ แล้วเรามาดูการเกิดแก่เจ็บตายนะครับซึ่งทุกคนนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับให้นักเรียนดูนะครับรูปของการเกิดนะครับการเกิด จะมีรูปเด็กนะครับเห็นไหมครับการเกิด พอเกิดมาแล้วก็จะมีการแก่นะครับการแก่ชราซึ่งนักเรียนนั้นก็จะไม่สามารถหนีได้นะครับทำยังไงก็ต้องมีการแก่นะครับพอแก่เสร็จแล้วปั๊บถ้านักเรียนแก่มากๆนะครับร่างกายก็อ่อนเพลียลงนะครับก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับซึ่งทุกคนนะครับก็จะต้องมีการเจ็บป่วยนะครับอพอเจ็บป่วยเสร็จแล้วนะครับพอเจ็บป่วยเสร็จแล้ว การต่อไปก็คือการตายนะครับหรือมรณะนะครับเราก็จะวนเวียนอยู่กับสี่สิ่งนี้นะครับการเกิดการแก่การเจ็บแล้วก็การตายนะครับซึ่งทุกคนนั้นไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้นะครับให้นักเรียนนะครับลองพิจารณาดูสิครับว่านักเรียนตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับเราก็ทำสิ่งที่ดีๆนะครับตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ อ่าอันนี้นะครับคุณครูถามนะครับคุณครูถามนะครับแต่ให้นักเรียนไม่ต้องส่งคำตอบมานะครับให้นักเรียนลองคิดดูนะครับ ข้อที่หนึ่งสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนนะครับเคยเจ็บป่วยหรือไม่ นะครับถ้าเคยนะครับเคยเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรนะครับนักเรียนลองพิจารณาดูนะครับว่า ครอบครัวของเราเช่นพี่ป้าน้าอาหรือพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายนะครับเคยป่วยหรือไม่นะครับ นะครับทุกคนนะครับจะต้องมีการเจ็บป่วยเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเคยเป็นโรคนะครับ เคยเป็นโรคโรคอะไรนะครับให้นักเรียนลองพิจารณาดูนิดนะครับ ต่อไปนะครับข้อสองถ้านักเรียนไม่สามารถหลีกเลี่ยงภาวะการเจ็บป่วยได้นะครับเราจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครูยกตัวอย่างให้ดูเช่นการออกกำลังกายนะครับการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับการพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับนักเรียนคิดว่าตนเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือไม่ นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือไม่ในช่วงของการหยุดภาคเรียนหรือตั้งแต่นักเรียนเข้าสู่ช่วงวัยเรียนมานะครับนักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือไม่นะครับให้นักเรียนเก็บมาคิดเอานะครับในคำตอบของนักเรียนเก็บคิดในใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักการของการดูแลสุขภาพนะครับผม ทำอย่างไรร่างกายเราจะแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับต้องมีการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อย สัปดาห์ละสามครั้งนะครับครั้งละ ไม่เกิน สามสิบนาทีหรือเกินก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าให้อย่างน้อยนะครับสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับครั้งละขั้นต่ำเลยสามสิบนาที นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สองอาหารนะครับที่นักเรียนรับประทานนะครับต้องมีความปลอดภัยนะครับรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็อาหารนั้นจะต้องสดและสะอาดและปลอดภัย นะครับ อ่าแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูอาหารหลักห้าหมู่นะครับหมู่ที่หนึ่งนะครับหมู่ที่หนึ่ง ดูตามภาพเลยนะครับหมู่ที่หนึ่งเป็นรูปของโปรตีนนะครับ หมู่ที่สองนะครับคาร์โบไฮเดรตหมู่ที่สามนะครับเป็นเกลือแร่ หมู่ที่สี่เป็นวิตามิน และหมู่ที่ห้านะครับเป็นไขมัน ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแต่ละหมู่นะครับ อ่ามาดูหมู่ที่หนึ่งได้แก่อะไรบ้างนะครับ อ่าหมู่ที่หนึ่งเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วนะครับเมล็ดแห้งนะครับสร้างจากการเจริญเติบโตนะครับเพื่อซ่อมแซมการสึกหรอของกล้ามเนื้อนะครับหรือของร่างกายนั่นเองนะครับ ดูนะครับหมู่ที่สอง ข้าวแป้งน้ำตาลนะครับช่วยอะไรนะครับช่วยให้ร่างกายทำงานอย่างปกติให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ ข้าวแป้งน้ำตาลนะครับเป็นหมู่ที่สองหมู่ที่สามนะครับผักต่างๆช่วยต้านทานภูมิภูมิภูมิกันของ โรคต่างๆนะครับที่อยู่ในร่างกายครับเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะครับผม ผักนะครับสีเขียวสดใสนะครับ หมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆนะครับสร้างภูมิต้านทานโรคช่วยให้ร่างกายนะครับทำงานอย่างปกตินะครับ ช่วยเป็นน้ำตาลนะครับในการเสริมสร้างนะครับกล้ามเนื้อนะครับ หมู่ที่ห้า นะครับไขมัน จากพืชและสัตว์นะครับให้พลังงานความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองนะครับ ดูนะครับ อ่าข้อสามนะครับอบายมุขนะครับอบายมุข หลีกเลี่ยงจากสารเสพติดนะครับอย่างที่หนึ่งเลยเป็นบุหรี่นะครับ นะครับดูนะครับตามภาพนะครับ หมู่ที่สองเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับหมู่ที่สามเป็นสารเสพติดนะครับมีรูปเข็มมีรูปใบไม้นะครับมีรูปเม็ดยานะครับผม อันนี้นะครับนักเรียนควรหลีกเลี่ยงนะครับ อ่ามาดูสี่นะครับอารมณ์แจ่มใสนะครับรู้จักผ่อนคลายความเครียดทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอนะครับผม หลักการในการ ดูแลสุขภาพนะครับ อโรคยานะครับหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับทำอย่างไรเราถึงจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับเราต้องดูแลสุขภาพนะครับปิด ช่วงนี้นะครับมีโรคเราก็ ปิดจมูกปิดปากนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ไปสัมผัสกับผู้อื่นนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดโรคต่างๆนะครับ ต่อไปสิ่งแวดล้อมนะครับอนามัยและสิ่งแวดล้อมจัดสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะนะครับ เช่นนะครับฝาโอ่งนะครับฝาโอ่งนะครับเมื่อน้ำไหลลงมาแล้วนักเรียนควรปิดฝาให้สนิท นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำจากสารเห็นไหมครับ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำจากสารทุกๆเจ็ดวันนะครับทุกๆเจ็ดวัน อ่านะครับ มีโอ่งมีล้อยางนะครับเพื่อลดความเสี่ยงจากโรค ไข้เลือดออกนะครับ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับทุกๆเจ็ดวัน นะครับผม แยกขยะนะครับมีการแยกขยะขยะแห้งขยะเปียกนะครับ ขา ขาตู้ ขาตู้กับข้าวนะครับที่บ้านไหนมีน้ำนะครับควรใส่ ทรายนะครับเพื่อที่จะฆ่าลูกน้ำนะครับ คอยเปลี่ยนถ่ายนะครับ อันนี้คือสภาพแวดล้อมภายในบ้านนะครับให้นักเรียนนะครับลองดูแลนะครับ สำรวจดูซิว่าน้ำอันไหนที่อยู่นานเกินเจ็ดวันนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคไข้เลือดออกนะครับ และการแพร่พันธุ์ของยุงลาย ต่อไป การออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายนักเรียนอยู่ที่บ้านนะครับช่วงนี้นะครับต้องมีการออกกำลังกาย ถ้านักเรียนไม่ออกนอกบ้านนะครับนักเรียนก็ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน นะครับง่ายๆเลยนะครับออกกำลังกายอยู่ในบ้านเช่นการกระโดดตบ การวิ่งอยู่กับที่ การทำท่าแพลงกิ้งนะครับง่ายๆเลยไม่ยากนะครับนักเรียน เดี๋ยวจะมี คลิปต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบการออกกำลังกายให้กับนักเรียนนะครับเพื่อที่จะลดความเครียดและก็สร้างให้นักเรียนนะครับมีจิตใจที่สดใสอยู่เสมอนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูบอยก็ มีข้อมูลมานำเสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับครูบอยก็จะมา สอนเรื่องของปิงปองนะครับ ต่อจากการสร้างความคุ้นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ